บ่่มีีาหนนพ้นองกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องยิงนดีต้อนรับสู่ซ่องกอบการแซนไอโพากินพาเที่ยวพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องมาในี้มีไเดียใหม่พี่น้องจะกินไตโมพี่นอ้นอนงแล้วเลยกัดอัดหัวตันห้างเลยพี่น้องพาเขินเลย เแก่วพ ouais, <c oughs> ี <ator il> ่น like ้องแตงโมพี่น้องมันนี่ลูกใหญ่เลยห้าสิบบาทนี่ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องได้จะผ่าเข่งเลยได้พี่น้องผ่าพิซซี่ได้พี่น้องมีไอเดียใหม่ๆเพี่น้องเบ้าง การมันจะหอนได้พี่นอ้องจอนอืแตงโมพี่น้องดแดงๆเลยเนือแดงๆเลยโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเพียงใหญ่เลยผาเป็นสี่เสียงเลยพี่น้องมีสี่แบบเลยสิท่าพี่น้องเบิเลดมีไอเดียใหม่มันน้ำเสลพี่น้อง เก่า,กา,าม้ก่อนนี่พี่น้องตอนแรกสิบผ่าเลยพี่น้องเก็ดมีกังใหญ่ไป đây xe nó bằng đưa mày nó chuông mày vừa nắng cái nắng nắng Cái nắng nắng nó nắng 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 cái nắng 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 อประมาานะเนี่ยไปเนาะ ปาามันเป็นหลองแค่นหน่อยได้ไหมเนองนี่มันเป็นแบบนี้นี่น่เป็นสไตลนี่ปามเป็นหลองปีด<อ>ข่คมเด้นองก็เลยหยาบจัหน่อยีดบคมไม่เนาก็เลยหยาบจหน่อย กานกลีดหรืกันไหน่ด้องกระติดมีดว่าปาดเสมอกันไหมด้องถมันเสมอกัน ป่าดมัเสมอกันพี่น้องจะได้งามมาเนี่ยแบบอะไรพี่น้อง <c oughs> เสร็ตอะไรแบบนหนพี่น้องประมาณพี่น้องตุ๊กประมาณนี้พี่น้องเดี่ยวเ็นปุ๊กชิบม้านี่พี่น้องนี่สวยงามไหมพี่น้องว้าวแตงโมนี่นี่แบบที่หนึ่งเลยพี่น้อง nói. bên sở tay, nếu như nó. Nè, làm việc, nắm ghi bận. Hmm. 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 ไในแบบสองต่อมัในี่พี่น้องแบบที่สองเนาะปอกเลยปอกทีสองปอกเปลือกเลยพี่น้องปอกเปลือกหมดเลยแบบที่สองเดี๋ยวทำเป็นรูกหัวใจพี่น้องปอกเปลือกของมันเอาแต่ส่วนกินได้เลยพี่น้องส่วนกินไก่ก็บอกเอาเนี่ยส่วน ข้าวๆมันกินได้กับเบ้าดิพี่น้องเอาแต่ส่วนกินได้เนาะพี่น <Okay. S 1> ้องโอเคมันก็ออกเนอะขางมันมเราจะทำเป็นร่องตรงกลางเนาะม,มีดหน่อยมันบกของเอามีดใหญ่พี่น้องันื้อของว่า มืกอของแม่ใหญ่มีใหญ่แล้วพี่น้องมืกอของว่าแต่พี่น้องตรงกลางพี่น้องได้ทา,าเป็นรูปหัวใจให้พี่น้องเบิ่มาครับเด้พี่น้อง โอเคพี่น้องได้ประมาณนี้นะพี่น้องมันใหญ่มันจานหน่อยพอดพี่น้องจานหน่อยมันก็เลยเป็นวบนไหนพี่น้องจานมันหน่อยเนาะมันมีจานไหญพี่น้องก็เลยใส่จานให้เบิ่งเป็นหลัวใจพี่น้องนืม งมกูจะพี่นวันนี้พี่น้องนี่เหรอพี่น้องทำเสร็จทีบ่อยเลวเอาชองเพียงก่อนพี่น้องมันมันเลือกกานพี่น้องมาหนี้เอาชองอันก่อนเอาชองแบบเนี่ยพี่น้องโอเคนะพี่น้องกินกันเลยเป็นีังหืมอื้มอื้มหื้มพี่น้องสนี้ก็บชิมีที่จับพี่น้องดูสิบอ่ะนี่พี่น้องมันมีที่จับแล้อะไร มึงกเดียวไหมมองมันแล้วเศเพียงนะมัน่จะเป็นรูปหัวใจไ่ห้อ หวานๆสื่อมาจากตลาดหาสิบบาทได้ไหมนาอเนี่กระกินเนาะอี่อยไหเนาะกินแตงโมมาหนินี่ไม่รู้หัใจพี่นาเก็บเยอะ ขอบใจคนติดตามน้อพี่น้องขอบคุณหล,ลายๆเนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร่น้ำเนาะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เข้าเก่าเนาะขอบคุณหล,ลายๆพี่น้องที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจเพื่อทำทำคลิปต่อบไปเนาะพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปเนาะเป็นทีนีนะ้จับพี่น้องคอยจับพีเน,นี่ยนะ มาแล้พี่น้องแค่ม้วนมาหนิเศษๆโอเคแลพี่น้องวันนี้อาทิน้าพอกันใหม่บายบาย